สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาดู joycon น่ารักน่ารักสำหรับเครื่องเกม Nintendo Switch กันค่ะ อันนี้ใช้ได้ทั้งกับเครื่อง Nintendo Switch ธรรมดา แล้วก็ Nintendo Switch OLED เลยนะคะ นี่ค่ะ จะเป็น joycon สีชมพูลาย sailor moon นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวป้าจะใส่พิกัดร้านเอาไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ จอยอันนี้จะเป็นของจีนนะคะ แต่ว่าใช้งานได้ดีค่ะ จากที่ปอยใช้งานมาสักพักหนึ่งนะคะ ส่วนที่แตกต่างจากของแท้ก็คือทางด้านขวาอันนี้จะสแกน Amiibo ไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ มาดูที่ตัวกล่องกันนะคะ ตัวกล่องจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี้มาเปิดดูด้านในเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่ด้านในก็จะมีตัวจอยแล้วก็ที่สำหรับห้อยข้อมือนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแถมเป็นซิลิโคนหุ้มจอยมาให้2อันค่ะ เป็นลายอุ้งเท้าน้องแมวสีชมพูนะคะ แต่ว่าปอยมีซื้อเป็นซิลิโคนรูปเซเลอร์มูนแยกมาด้วยค่ะ เป็นเซเลอร์มูนจะได้เข้ากันนะคะ ทีนี้มาดูที่ตัวจอยกันค่ะ นี่ค่ะ ตัวจอยจะเป็นลายเซเลอร์มูนนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นลายเซเลอร์มูนนะคะ ตัวปุ่มก็เป็นสีสีด้วยค่ะ ปอยชอบที่ตรงตัวปุ่มเป็นสีสีนะคะ ดูสดใสดีค่ะ ทีนี้ลองใส่กับที่แขวนที่เขาให้มาดูนะคะ นี่ค่ะ ใส่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ทีนี้ต่อมาปอยจะลองใส่กับเครื่องเกม Nintendo Switch OLED ให้ดูก่อนนะคะ ขอจอยของเดิมออกก่อนนะคะ ก็ใส่ตัวจอยเซเลอร์มูนลงไปค่ะ นี่ค่ะ แค่ใส่ลงไปแบบนี้ก็แพรกันเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถใช้งานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ดูตรง controller ก็เป็นสีชมพูขึ้นมาเลยนะคะ ใช้งานง่ายเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็สามารถใช้เล่นเกมได้นะคะ ปุ่มต่างๆก็ใช้ได้ปกติค่ะ ส่วนในเรื่องของการสั่นเนี่ยปารู้สึกว่าจอยอันนี้จะสั่นแรงกว่าของแท้สักเล็กน้อยนะคะ ทีนี้ต่อมาเดี๋ยวปาจะลองกับเครื่อง Nintendo ธรรมดาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ กับเครื่อง Nintendo ธรรมดาก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ กดเข้ามาดูตรง controller นี่ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นสีชมพูอันนี้เหมือนกันนะคะ เชื่อมต่อง่ายมากๆค่ะ ต่อมาเดี๋ยวปอยจะลองใส่กับซิลิโคนหุ้มจอยรูปเซเลอร์มูนอันนี้ให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่ซิลิโคนทางด้านซ้ายด้านขวาเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูน่ารักเข้ากันมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวจอยคอนอันนี้ยังสามารถใช้กับเครื่องชาร์จจอยที่ปอยเคยรีวิวไว้อันนี้ได้ด้วยนะคะ ค่ะ วิธีใช้เครื่องก็ เสียบตัวจอยเข้าไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟติดขึ้นมาว่ากำลังชาร์จอยู่นะคะ นี่ค่ะ มีไฟติดทั้งสองข้างนะคะ ใส่เครื่องชาร์จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังใช้กับขาจอยอันนี้ได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เป็นขาจับแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้แบบนี้ก็เล่นสะดวกดีเลยนะคะ น่ารักมากๆค่ะ สำหรับจอยอันนี้จากที่ปอยใช้งานมาสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างถูกใจเลยนะคะ ตัวจอยน่ารักมากๆค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองซื้อมาใช้กันดูนะคะปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ